ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลเร่งมือดีลไกเซโดป้องกันเหตุไม่คาดฝัน ฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวชาวอิตาเลียนระบุลิเวอร์พูลใส่เกียร์ห้ากับการดำเนินขั้นตอนหลายอย่างเพราะไม่อยากเจอเซอร์ไพรส์กับดีลของมอยเซสไกเซโดโดยที่เจอร์เก้น คล็อปป์มีแผนที่คุยกับไกเซโดด้วย หลังจากไกเซโดตกเป็นข่าวกับเชลซีแทบทุกวันในช่วงซัมเมอร์นี้มันก็กลับกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลกำลังจะประสบความสำเร็จในการไล่ล่าตัวดาวเตะชาวเอกวาดอร์ภายหลังพวกเขายอมทุ่มเงินรวมหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์ซึ่งจะทำให้นี่เป็นการย้ายทีมที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษเลยทีเดียว ทั้งนี้โรมาโนระบุว่าลิเวอร์พูลจริงจังกับดีลนี้มากจนถึงขั้นกำลังเตรียมเอกสารทุกอย่างให้พร้อมสรรพแม้ว่าจะเป็นในเวลาตีสองกับอีกยี่สิบเก้านาทีของวันศุกร์ที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาตามเวลาของเกาะอังกฤษก็ตามโดยพวกเขาไม่ต้องการให้เกิดเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะส่งผลเสียต่อดีลนี้ หากไม่มีอะไรผิดพลาดไกเซโดก็จะเข้ารับการตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้ตามรายงานที่มีออกมาก่อนหน้านี้ ขณะเดียวกันมีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลวางแผนที่คุยกับไกเซโดเป็นการส่วนตัวด้วยโดยการเจรจาที่ว่าจะถือเป็นขั้นตอนท้ายๆของดีลนี้ ไม่เอาคนนั้นทำไมเอาคนนี้มอยเซสไกเซโด ขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso เราไม่รู้หรอกว่าน้ำทะเลที่เห็นนิ่งๆบางทีมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นและเราก็ไม่ทราบอีกเช่นกันว่าฟ้าที่สว่างไสวแต่จู่ๆฝนก็ตกดังโครม สำหรับตลาดซื้อขายของลิเวอร์พูลซัมเมอร์นี้ก็คงไม่ต่างอะไรกับสองเหตุการณ์ดังกล่าว เริ่มโดยปิดจ็อบเร็วกับสองนักเตะใหม่อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์และโดมินิค โซบอสไลเสียนักเตะสำคัญไปพร้อมๆกันสองคนคือจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับฟาบินโญมีข่าวพัวพันกับกองกลางตัวรับคนใหม่อย่างโรเมโอลาเวียแต่ข้อเสนอแล้วข้อเสนอเล่าก็ถูกเซาท์แฮมป์ตันปฏิเสธ จนกระทั่งเชลซียื่นตัวเลขที่มากกว่าหวังปาดหน้าแต่กลายเป็นว่าชื่อของมอยเซสไกเซโดโผล่ขึ้นมาใกล้เป็นผู้เล่นใหม่ลิเวอร์พูล เบื้องต้นสรุปได้ว่าดีลไกเซโดคือไบรตันขีดเส้นใต้ไว้ว่า ทีมใดที่อยากได้แข้งทีมชาติเอกวาดอร์จำเป็นต้องยื่นข้อเสนอเข้ามาตอนเที่ยงคืนของวันพฤหัสบดีที่สิบสิงหาคมตามเวลาเที่ยงอังกฤษหรือเช้าวันศุกร์บ้านเรา โดยทีมที่ให้ข้อเสนอสูงสุดก็จะคว้าไกเซโดไปครอง เรื่องมันพีคตรงที่ว่าลิเวอร์พูลยื่นซองหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์ขณะที่เชลซีเขียนไปหนึ่งร้อยล้านปอนด์ซึ่งนั่นทำให้ฝ่ายแรกเอาชนะในการบิดประมูลไกเซโด คำถามมันเกิดต่อว่าหากไกเซโดมีใจอยากไปเชลซีแล้วฝ่ายชนะประมูลจะทำอย่างไร ลิเวอร์พูลมั่นใจครับว่าจะโน้มน้าวไกเซโดสำเร็จและเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝันพวกเขาจึงเตรียมเอกสารทุกอย่างให้พร้อมสรรพตอนเวลา สองนาฬิกายี่สิบเก้านาทีคืนวันศุกร์ที่อังกฤษตามคำบอกของฟาบริโซ โรมาโน ซึ่งหากไม่มีอะไรผิดพลาดไกเซโดจะเข้าตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลและเจอร์เก้น คล็อปป์วางแผนที่จะคุยกับว่าที่ลูกทีมคนใหม่เป็นการส่วนตัวด้วย แล้วหลังจากนั้นมอยเซสไกเซโดก็จะเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์ ถึงกระนั้นความติดใจแคลงสงสัยของเดอะคอปยังมีอยู่นั่นคือทุ่มเงินได้ขนาดนี้แต่ทำไมตอนจูดเบลลิงแฮมถึงไม่ทำผู้เล่นทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบ ปีสนนราคารวม add-on อยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขแทบไม่ต่างกับราคาไกเซโด ถามว่าลิเวอร์พูลเตรียมเงินเพื่อซื้อเบลลิงแฮมไหมตอบได้เลยว่าเตรียม กอบกับข่าวที่ออกมาว่าสโมสรมีงบประมาณให้ช็อปในซัมเมอร์นี้ที่ราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ แต่ค่าตัวของเบลลิงแฮมคนเดียวมันก็กินเกินไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลืออีก สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์มันจะหาผู้เล่นใหม่ดีๆได้มากแค่ไหน สำคัญอีกคือค่าตัวหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านปอนด์ของเบลลิงแฮมนั้นมันไม่ได้จบแค่ตรงนี้ ค่าเหนื่อยที่เรอัลมาดริดพร้อมจ่ายให้ต่อสัปดาห์คือ สองแสนสองหมื่น ปอนด์สัญญาหกปีรวมแล้วมูลค่าเหนาะๆเจ็ดสิบล้านปอนด์ เจ็ดสิบล้านปอนด์ไม่รวมค่าตัวเลยนะครับเมื่อรวมแล้วตัวเลขกลมๆก็จะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านปอนด์ ส่วนที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเลยก็คือเบลลิงแฮมจะอยากไปสวมชุดสีขาวมากกว่า ขณะเดียวกันไกเซโดที่เพิ่งต่อสัญญาไปเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม นั้นเขารับตอนนี้กับไบรตันราวๆ หกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วหากลิเวอร์พูลได้ตัวมาค่าแรงที่จะเพิ่มให้ไกเซโดน่าจะเบิ้ลไปอีกเท่าตัวเป็นอย่างน้อย หรือเต็มที่ก็จะประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์เท่ากับว่าเมื่อเทียบตัวเลขภายในระยะสัญญาเท่ากันหกปีลิเวอร์พูล save เงินได้จากการจ่ายไกเซโดน้อยกว่าเบลลิงแฮมราวๆสามสิบสามล้านปอนด์ตีว่าไกเซโดได้ค่าเหนื่อย หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เมื่อแผนมันเปลี่ยนจากเบลลิงแฮมเป็นคนอื่นฉะนั้นกลยุทธ์ตามความถนัดของลิเวอร์พูลคือการเล่นแร่แปรธาตุจากงบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ทำอย่างไรให้ได้ใช้เงินภายใต้ข้อจำกัดให้เกิดประโยชน์ที่สุด แม็กอลิสเตอร์สามสิบห้าล้านปอนด์โดมินิค โซบอสไลหกสิบล้านปอนด์สองคนเท่ากับเก้าสิบห้าล้านปอนด์ แต่นั่นแหละครับอย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ลิเวอร์พูลได้เงินเข้าคลังเพิ่มขึ้นจากการปล่อยเฮนเดอร์สันและฟาบินโญอีกห้าสิบสองล้านปอนด์ และเมื่อนำไปรวมกับงบทุนเดิมที่เหลือห้าสิบห้าล้านปอนด์ตัวเลขจึงกระโดดไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดล้านปอนด์ แล้วลาเวียล่ะจะไปเสียเวลาทำไมตั้งนาน ลิเวอร์พูลอยากได้ดาวรุ่งเบลเยียนรายนี้จริงๆนะครับแต่การที่เซาท์แฮมป์ตันตั้งราคาไว้ถึงห้าสิบล้านปอนด์มันดูมากเกินจริงกับนักเตะที่อายุมากกว่าสเตฟานบายเซติดแค่ปีเดียว และในเมื่อสโมสรมีงบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดล้านปอนด์มันจึงทำให้ลิเวอร์พูลมีกำลังมากพอที่จะบิดประมูลให้มากกว่าเชลซีทันเส้นตายที่ไบรตันขีดไว้ ไกเซโดหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์มันแพงเกินเหตุหรือเปล่า แพงนะแพง แต่นี่คือนักเตะแบบที่ลิเวอร์พูลต้องการมิใช่หรือ กองกลางตัวรับเกิดรูโวเมื่อฟาบินโญออกไป บายสติดกับประสบการณ์หนึ่งปีบนเวทีพรีเมียร์ลีกแบบยังไม่ใช่ตัวหลัก ดูยังมีช่องว่างตรงนั้น แต่สำหรับไกเซโดแม้มีผ่านการลงเล่นลีกสูงสุดอังกฤษมากกว่าหนุ่มสเปนิชหนึ่งปี แต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วกับไบรตัน การได้เป็นขุนพล สิบเอ็ด คนแรกบวกกับผลงานทีมนกนางนวลรับประกันได้ว่าเขาดีแค่ไหน สุดท้าย เอฟ เอส จี หรือกระทั่งยอร์กชมัดเคต้องให้โดนด่าก่อนถึงจะทำแบบนั้นไหม ไม่หรอก เราไม่รู้เลยว่าพวกเขาคิดอะไร วางแผนแบบไหนถึงได้จบลงแบบนี้ หลายครั้งพวกเขาทำอะไรที่เราคาดไม่ถูกเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะทั้งดีหรือแย่ พวกเขาอาจทำงานไม่ตรงกับใจหรือไม่เป็นไปแบบที่เราคิดไว้ เราทุกคนสามารถตั้งคำถามได้ หากแต่อย่าปรักปรำหรือตราหน้าว่าเขาคนนั้นจะเป็นแบบที่ตัวเราคิด เราไม่มีวันรู้อะไรได้แน่ชัดเลย จนกว่าความจริงปรากฏต่อหน้า เวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยน ขอขอบคุณบทความจากตังกุย หนึ่งในฉากที่ผมประทับใจมากของภาพยนตร์เรื่อง Draft Day คือตอนที่ชอนนี่วีเวอร์จูเนียร์ผู้จัดการทั่วไปของคลีฟแลนด์บราวน์แสดงโดยเควินคอสเนอร์บอกกับทอมไมเคิลผู้อำนวยการทั่วไปของเซียเทิลซีฮอคว่า เราไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกับเมื่อ สามสิบ วินาทีที่แล้วนะ เป็นการย้อนเกล็ดคำพูดลักษณะเดียวกัน ผมเปลี่ยนใจแล้ว เราไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกับเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะ ที่เขาถูกไมเคิลพูดใส่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้า ตอนที่ต้องจ่ายแพงถึงสิทธิ์ดราฟต์รอบแรกสามปีซ้อน แทนที่จะเป็นสิทธิ์ดราฟต์รอบแรกสองปีแรก และสิทธิ์ดราฟต์รอบสามในปีที่สามเพื่อแลกกับสิทธิ์ดราฟต์อันดับหนึ่งในการดราฟต์ช่วงค่ำที่กำลังจะมาถึง เพียงเพราะแค่ให้คำตอบช้าไปไม่กี่ชั่วโมง ราคาที่ต้องจ่ายจึงแพงขึ้น เวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยน แต่เมื่อช่วงเวลาเอาคืนมาบ้าง วีเวอร์ก็เรียกเอาสิทธิ์ดราฟต์รอบแรกสามปีซ้อนที่เสียให้ซีฮอคไป กลับคืนมาทั้งหมด แถมยังขูดเอาผู้เล่นทีมพิเศษของเหยี่ยวทะเลติดมาด้วยอีกหนึ่งคน เพียงเพราะวีเวอร์ได้กลิ่นความได้เปรียบบนโต๊ะเจรจา แค่การประวิงเวลาไม่กี่วินาทีของไมเคิล มันกลายเป็นโอกาสเรียกเงื่อนไขที่ดีขึ้น เวลาเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยน ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้เราเข้าใจระบบการดราฟต์ตัวผู้เล่นของศึกอเมริกันฟุตบอล เอ็น เอฟ แอล และกีฬาอเมริกันเกมทั้งหลายมากขึ้น แต่ที่สำคัญคือเราจะได้สนุกไปกับไหวพริบ การเจรจาต่อรองเพื่อประโยชน์สูงสุดของทีม การตัดสินใจภายใต้แรงบีบคั้นเรื่องเวลา ความเข้าใจถ่องแท้ในเวทีที่ตัวเองยืนอยู่ และการทำงานของมืออาชีพ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของจังหวะเวลา มันส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์และอำนาจต่อรองในการเจรจาธุรกิจ นาทีนี้คุณมีเสียงดังกว่า แต่นาทีหน้ามันอาจไม่ใช่อย่างนั้นอีกแล้ว ตลาดซื้อขายนักฟุตบอลก็เช่นกัน จังหวะเวลาเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อวันเปิดฤดูกาลคืบคลานเข้ามา อำนาจต่อรองบนโต๊ะเจรจาก็อาจจะเป็นคนละอย่างกับก่อนหน้านี้ หนึ่งสัปดาห์ที่แล้วเรายังมีอำนาจต่อรองเหนือเขา แต่มาวันนี้เราอาจจะตกเป็นรองเขา นี่คือเรื่องธรรมดา เพราะเมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์ย่อมเปลี่ยนแปลง กรณีของลิเวอร์พูลเซาท์แฮมป์ตันโรเมโอลาเวียและล่าสุดมอยเซสไกเซโดนั้นก็เป็นอย่างที่ว่า ย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือเดือนที่แล้วลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่ในสถานการณ์อย่างนี้กระทั่งย้อนกลับไปเมื่อวานนี้เองกับวันนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เซาท์แฮมป์ตันอาจจะพอใจหรือไม่พอใจก็ได้ที่ใจแข็งปฏิเสธข้อเสนอ สี่สิบหก ล้านปอนด์จากลิเวอร์พูลผมคาดว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาคงสบายใจขึ้นมากกว่าที่ไม่ต้องเสียลาเวียไปในฤดูกาลที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะเลื่อนชั้นกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีก แต่เงิน สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ในเงื่อนไขซื้อกลับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ขึ้นอยู่กับผลงานของกองกลางวัย สิบเก้า ปีในซีซั่นนี้ด้วยมันไม่ใช่เงินที่เป็นของตาย หากล่องลอยอยู่ในอนาคตต้องลุ้นกันอีกที บางทีเงินแค่ สี่ ล้านปอนด์ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลมองว่าฝ่ายบริหารของสโมสรงกจนน่ารำคาญเขาเรียก ห้าสิบ เสนอให้ สี่สิบหก ดูแล้วจักกะจี้สมควรแล้วที่ถูกปิดประตูใส่หน้าอาจจะเป็นเงินแค่ สี่ ล้านปอนด์ที่ทีมนักบุญต้องมาขบคิดก็ได้ว่าทำไมไม่ยอมปล่อยไปในเมื่อราคาตลาดของลาเวียอยู่ที่ราวๆ สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น เข้าใจในมุมมองของเซาท์แฮมป์ตันว่าพวกเขาเองก็ต้องการบรรลุเป้าหมายของสโมสรเช่นกันย่อมไม่มีทีมไหนอยากเสียนักเตะสำคัญของตัวเองไปในช่วงที่ฤดูกาลเปิดฉากแล้วหรอกเสียไปก็ต้องมองหานักเตะคนใหม่อีก การโกงค่าตัวให้สูงกว่าราคาตลาดเป็นเรื่องธรรมดาเป็นนักเตะสำคัญฤดูกาลเริ่มแล้วและฝ่ายซื้อกำลังต้องการนักเตะในตำแหน่งนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ยืนยันกับเราอีกครั้งถึงแนวทางการซื้อนักเตะของลิเวอร์พูล มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ยุคไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเป็นผู้อำนวยการกีฬาคือไม่ยินดีที่จะเป็นรองใครบนโต๊ะเจรจาประสบการณ์สูงข้อมูลมากและเขี้ยวลากดินยิ่งเวลานี้ยอกชมัดเข้ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบัน มีโจทย์สำคัญต้องทำผลงานส่วนตัวให้เข้าตาด้วยเพื่อโอกาสต่อสัญญาที่เซ็นกันไว้สามเดือนออกไปเราจึงได้เห็นความเขี้ยวทุกกระเบียด ชมัดเข้และลิเวอร์พูลเข้าใจดีถึงคำว่าเวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนถ้าซื้อไกเซโดต้นปีแค่เจ็ดสิบล้านปอนด์แต่ซื้อวันนี้ที่พรีเมียร์ลีกกำลังจะเปิดฉากทั้งยังมีทีมอื่นเป็นคู่แข่งไม่มีทางที่ราคาจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ฉะนั้นไม่ต้องต่อรองให้เสียเวลา ลิเวอร์พูลดีลจ่ายเลยโดยไม่ลังเลและการใช้เงินอย่างรอบคอบตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ทำให้สโมสรมีสภาพคล่องมากพอสำหรับการจ่ายเงินระดับสถิติพรีเมียร์ลีกไม่ใช่ติดขัดไปหมดด้วยวงเงินเต็มต้องหาทางผ่องซ้ายทายขวาวุ่นวาย จากเอ็ดเวิร์ดสู่ชมัดเคแนวทางการเจรจาและซื้อนักเตะก็ยังคงเป็นแบบลิเวอร์พูล way คือรอบคอบให้ความสำคัญกับนโยบายนอกสนามและอย่าคิดว่ากูหมูนะถ้าถึงเวลากูก็จ่ายนะ สำหรับมุมมองของผมผมคิดว่าเรื่องนี้สนุกดีโดยเฉพาะการได้เห็นจุดยืนของสโมสรแน่นอนว่าผมอยากเห็นกองกลางตัวรับคนใหม่แต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นลิเวอร์พูลเขี้ยวลากดินบนโต๊ะพูดคุยและจะไม่ยอมเสียเปรียบเด็ดขาดว่าซื้อใครแพงเกินความจำเป็นถ้าจะยอมใครแบบพร้อมจ่ายทุกราคาคนคนนั้นต้องเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญยิ่งยวดจริงๆคำตอบที่กำลังจะออกมานั้นหมายความว่าโรเมโอลาเวียเป็นแค่คำตอบที่เกือบจะใช่นั่นแหละครับเพราะเราไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกับเมื่อวานนี้แล้ว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ